สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับช่องกินเที่ยวสไตล์บ้านเรานะทุกคน วันนี้เราก็จะมากินมะขามกันนะ มะขามนี่ราคาถูกที่สุดของผลไม้หรือเปล่านะ วันนี้เราก็จะมากินมะขามเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวลูกใหญ่มากเลยทุกคน ไม่เชื่อดู อันนี้คือน้ำจิ้มนะ เราจะกินกันเลยนะทุกคน
พูดไปกับปืนน้อย
เอ้ยจุบ <laughs> ตกทุกคน โอเค เราก็จะมากินกันเลยนะคะ จิ้ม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  อืม แซ่บ โอเค ทุกคนดู
เริ่มมองใจฉันก่อน
เปรี้ยว เผ็ด
ไม่มีนั่งร้าน
โหลโหล โอเค ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก่อนที่เราจะถ่ายคลิปเราก็กินมาเยอะแล้ว ก็เยอะพอสมควร อันนี้ก็เย็นมากแล้วเนาะ ขนลุกเลยทุกคน โอเคนะ ก็อยากให้เราทำคลิปอะไรก็ เม้นมาใต้คลิปนะทุกคน อืม เปรี้ยว
ลุยโล
ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
แต่จะตะไคร้ด้วยนะคะ
สำหรับคลิปนี้ แป๊บแป๊บแป๊บ
แบบแบบ
เธอตัดได้ใช่ไหม
ตัดได้
อืม สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนใช่ไหมส
เออ
ฮะ
จะถามทำไมอะเธอก็พูดไปเลยดิ
<laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
กดเองเลย
น้องอุ่มอีก